สาวคือตะเบิงให้แน่สาว
งามงาม
มีแต่อีจะมีลูกเบิดล่ะ อีเสื้อดำกับอีทิพย์
เออ ฮู้จักอีก
โอ้โห พวกมึง
ได้แล้ว เรียบร้อย
ฮัลโหล เออ กินโลด บ่กินดอก บ่อยาก
ไปกินเนื้อย่างกับผู้สาวมาแล้ว
ไปอยู่ ไปอยู่ จักหน่อยสิพาไป
กินเนื้อย่างกับผู้สาวมาแล้ว
อยู่นี่แหละ แถวนี้แหละ ในบ้าน
ตัว กี่กากินหัว
เออ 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 เดี๋ยวไปปั๊มให้ดอกโทรศัพท์
สัปเหร่อขาลง
บ่ลงเลย
ขาลง
บ่ลงซับ ลง ชอบ ลงก็เลยลงครับโพด
ลงแต่มื้อพุ้นเด้ มื้อคืนพุ้นแหม มันกำลังมาเด้งของเช้านี่แหม
ก็จะว่านั่นแหละ
โอ้ย
ลงก็สิลงครับโอ้ แต่ว่า 2 ชั่วโมง เท่าไหร่ก็ทางซอยเจ้าเบิ่ง
700 บ่
ก็จักชั่วโมงนั่นเดียว
8 ถึง 9 แม่นเพิ่นเยอะ เอฟซีเอ้ย นี่แหละ
10 ชั่วโมงว่า 1,700
นี่แหละ เอฟซีเอ้ย
ถือฮอดเขาด่าซ้ำมาทางนี้
คลิปบ่ขึ้นอีก เอ้า
คลิปบ่ขึ้นอีก
ไปถ่ายให้เขาด่าบ่พอ คลิปบ่ขึ้นอีก บ่คุ้มฮอดยอดวิว
ชั่วอีหลีว่าแม่นหมู่เฮานี่แหละเขาว่า
อุ้ย เจ๊ใหญ่ศูนย์แทนบักคักเลย
ไปหยัง
ไปพ้อเจ๊ใหญ่ โอ้ย ข้อยละศูนย์แฮงแม่ เพิ่นว่าอ้ายเพิ่นว่า ศูนย์บักคักเลย เดี๋ยวข้อยสิให้น้องนุ่นเฮ็ดคลิปชี้แจงดราม่าเลย เพิ่นว่า
มันเว้าอยู่ในไลฟ์สดมื้อนี้
ผู้ใด
อีนุ่น
นะ
มันเว้า
อีนุ่น ได้อยู่นะ
อะ ซ่างมัน มันสิเป็นหยัง ไอ้ดิกล้าว่าข่อยนี่ มันเว้าอยู่ มันเว้าเรื่องนี้แหละ มันก็ว่าถ้าไม่มีพี่ดมหนูก็ไม่มีวันนี้ แกเป็นคนสอน อย่ามาบอกข่อย เขาเปิดไปเบิ่งพอดี ทันพอดี แม่นบ่ มันบอกเบิดแหละ เออ ในไลฟ์สด คนเบิ่ง 3,000 กว่าเนาะ ตอนมันไลฟ์อยู่เทิงรถหกล้อ มันนี่คนก็คอมเมนต์เลย ใช่ ใช่ ใช่ครับ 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 รัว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 เลย
ใช่ครับ
มันอ่านคอมเมนต์บ่ทันแล้วนะ คนเบิ่ง 3,000 กว่าเนาะ ไหลคอมเมนต์ขึ้นว่าซั่น
นะ โอ้ มึงก็ไปเบิ่งนะเขา มึงได้พิมพ์อยู่บ่
บ่ได้พิมพ์ พิมพ์บ่ทันเขาดอก มีแต่ใช่ครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ขึ้นนิ่ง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 
เจ๊แกก็เลยว่านั่นล่ะ อู้ ข่อยละศูนย์แทนแม่อ้ายว่าซั่น ป๊าด ขนาดเจ้าเป็นคนมาถ่ายผู้แรกแหม เจ้าคือถืกด่าคักแน่แท้ อู้ ข่อยศูนย์อย่างแฮงเลย ข่อยบ่ยอม บ่ยอม ข่อยสิให้น้องเฮ็ดคลิปชี้แจงดราม่าเลยว่าซั่น มันบ่แม่นแล้วเพิ่นว่า
คลิปเอาถ่านใส่เตาไปเลย หมื่นวิวบ่ขาด คลิปถ่ายผีนี่
เพิ่นน่ะถ่ายผี
เศร้าๆ ถ่ายคนนี่มันบ่คือ
โอ้ มึงเอาไปมื้อนี้ลงทานแหม อู้ กับข้าวเหลือ เหลือเลย เหลือเฟือเลย เหลือหลายแฮง
ไปกะ ไปแก้ว
กูไปกินตามสั่ง
เจ้าก็ไปกินตามสั่ง
อู้ กูสิเข้าไปฮอดทางใน รถหลายแฮง
โอ้ คนอย่าได้ไปหลายคน
หลายแบบ เออ จนตกใจเลย แบบหินทรายมันเหลือเฟือเหลือใช้เลยนะ มันเกินเลยนะ
ตักขายก็ได้หรอก
ก็แล้วแต่เพิ่น เพราะว่าเฮาบริจาคแล้ว ทำบุญแล้ว คือผู้ละคนเนี่ย
สองมื้อกำลังได้หมื่นวิว
แตกไปถึงด่าพร้อมคลิปบ่ขึ้นเนาะ
หมื่นหนึ่ง อันขึ้นบ้านใหม่ผีได้แสนวิวแล้วเด้
โอ้
110,000
พุ่นน่ะ
มื้อนี้แต่มื้อนี้คลิปขึ้นทุกคนเลยในทุกช่อง
บ่ขึ้นแต่ช่องสัปเหร่อว่ะ
สัปเหร่อไปกับน้องแหม่มมาครับ สิแตกเนื้อย่างครับ
อีหลี อีหลี ขนาดช่องน้อยๆ อ่ะ ช่องน้อยๆ มันกวนอ่ะ ขึ้นอ่ะ
นะ
เออ ช่องคนติดตาม 1,000 กว่าน่ะ ถ้าถ่ายทั่วไปเข้าไปไล่เบิ่งก็แค่ 80 90 คน อันนี้มีแต่ 500-600 ขึ้นเนาะ
โอ้โหเลย
เอา ถือว่าขึ้นของเขาอะ
ของกูยังบ่ขึ้นเลย
ของเจ้ายังขึ้นอยู่
1,000 2,000 หนึ่ง
กูได้ถ่ายน้องนุ่นขึ้นอยู่มื้อนี้
ฮะ บ่ได้ถ่ายนะเขาเว้ย โอ้ เขาลุ่มปันนักข่าวเลยแหม
ก็จังว่า
เออ ลุ่มตอบจะกูอยากอาย กูบ่ไปดอกกู เดี๋ยวเขาสิมากูด่ามา ยังไหม ไม่ยัง โทรทัศน์เป็นหยัง
จอสีน้ำเงิน
บ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นเด้เรื่องอันนี้
ไอ้ตองบ่อยู่ ไปใส่วุ่น แม่นบ่ยายเจียม
ตองยังเฮ็ดเป็น เอ้ย ยายเจียม เขาอยู่บ่ เขามันบ้านเราบ่
น่าสิอยู่บ้านลุงเราแหละ
โทรหาคุยก็ได้ โทรหาคุยก็ได้ ไอ้บ่ฮู้เฮ็ดแต่ว่าโทรทัศน์นี่
เออ ก็ต้องให้ช่างอีเล็กแล้วเขาเฮ็ด
ฟ้ามันลงบ่
กับสายไหม เราเฮ็ดจังได๋
นี่ครับว่าเป็นกับสายคือบ่เฮ็ด เออ สาวไทยบ้านมาเล่นน้ำฝายน้ำล้น โอ้ คนหลายอยู่เกิน
โอ้ย บ่แห้งเลย
มีแต่แก๊งบ้านสว่างเบิ่ง ผู้บักหาบักนนท์บ่นี่
บักนนท์กลับก่อน กูไปฮอดบักนนท์กลับแล้ว
ผู้ใดแน่อยู่
มันจะบักหาบักอิหยัง บักโจ๊ก บัก
มีหลาย
เกม
มีหลายโพด โอ้ย ปลาบ่เป็นได้กินดอกเด้อ ขี้เดียดหี
จักแล้ว
ทีนี้คู่นี้ไม่ยอมห่างกันเลย 2 ชั่วโมงกับ 3,000 วิว เอาปานนี้เหรอเว้ย นี่แหม่ ข่อยงึดแต่สัปเหร่อมาคน
มันเป็นนำสัปเหร่อบ่วะ มันเป็นนำชื่อสัปเหร่อบ่ เพราะคันว่ามีคำว่าสัปเหร่อมันสิบ่ขึ้นเลย ว่ามัน
แต่ข่อยตั้งชื่อคลิปอันนี้ยังบ่เอาชื่อข่อยใส่เลย เอาชื่อข่อยใส่ติดเหลืองเฉยเนาะ
<laughs>
ข่อยบ่เอาใส่เลย
เมาคีคือว่าต้องว่ายน้ำ ต้องว่ายน้ำ เอ้า
คลิปนี้สิขึ้นเมานี่ คลิปไปกินเนื้อย่าง
ขึ้นเด้อ ลงทุนเลย เปิดตัวน้องแหม่มมึง
แต่ว่าขาด คิดว่าบ่ขาดหมื่นวิว
เบ้ย
เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์
ไปหาถ่ายเขา ไปเฮ็ดให้เขาเสียหาย
เมื่อไหร่เราเพลงเมาคีล่าสัตว์
เปิดตัวเขาแล้วบ่เอาเขานี่
บ่ได้เปิดตัวเด้อ
คิดบ่
เอ้า ก็เมาคีมันจะไปกินสเต็ก เออ เลยต้องว่ายน้ำ
ยายเกียมอยู่หั่นล่ะ แต่อุ้ยมันมาบ่
เออ
อยากเป็นเมาคีบ้าง ไอ้โยมมันสั่งไปสอง
เขาไปกรุงเทพฯ เขามาไป
โอ้ 20,000 โอ้ 40,000 45,000
โอ้ คลิปนี้ 58,000 เสีย ต้องเฮ็ดไร้สาระซะแล้ว มึงมีสาระ มึงบ่มีคนเบิ่งมึง ผู้ใด
อิหยัง ไม่
ไม่ บ้านอยู่หม่องใด
ก็เฮ็ดงานอยู่เทศบาลนี่ โนนเจริญนี่
เออ แต่ว่าคุ้นหน้าอยู่
เอ้า นี่ในบ้านหลังนี้ ที่ว่าเป็นร้านคอมร้านเกมน่ะ
โอ้ เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นร้านคอมร้านเกม คือเฮ็ดหยังกับ
กูขนาดผัวเก่งคอมว่าซั่น คือทำสายแจ็คสายหยังกับวง
ผัวบ่อยู่บ่
ไปไส ไปกับคู่มื้อนี่ล่ะ
ฮะ
ไปเฮ็ดงานบ่คนใช้นี่ ไปเบิดมื้อเลยนะมื้อนี้ พาเขาไปกินไสเนี่ย ฮะ
ที่แรกเขาว่าจะไปซื้อรถมื้อนี้ เตรียมตัวแล้ว
รถอีหยัง วันอาทิตย์บักบ้า
ฮะ สิไปเอารถ สิไปเอารถ เตรียมตัวแล้ว เต้ากันแล้วนะ คนไปหลายพวกเขาเลยบ่ไป
ผู้ใด
รถวัด เขาจะไปซื้อรถวัด
โอ้
คนไปหลายคนนะ ซื้ออยู่จอมพระสุรินทร์
รถรุ่นไหน
บ่ฮู้ว่า
<coughs> แล้วมึงสิไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
แล้วมึงสิไปเฮ็ดหยัง
ก็ที่แรกว่าบ่มีคนขับมา เออ มีแต่พวกไปนำกันน่ะ มีแต่พระไป แล้วก็อันผู้เฒ่าไป บ่มีคนขับแม่นบ่ บัดนี้ข้อยไป บัดนี้ไปเบิ่งพญามักบัดไปอยู่ ก็เลยว่า เอ้า พญามักไปแล้วบ่ไปดอก ก็เลยว่าไปกินเนื้อย่างดีกว่า ซ้ำว่ามื้ออื่นก็บ่อยู่แล้ว
เมียนเลย ฮะ บ่เห็นหน้าจักเทื่อเลยมื้อนี้ ไม่น่าบ่วะ
แม่นเขาไปเฮ็ดทางบ่ ลุงเราเอารถไถไปเลยล่ะ
แม่นบ่ เออ จะเป็นหยังมึงคือไปหาเป็นหยังผู้สาว คือบ่เอามันอีหลีโลด หรือมันบ่เอา
เก็บเงินก่อนนะ
เพื่อนรอพี่เก็บเงินก่อน
เบิ่งสตอรี่อีเตี้ย
เป็นหยัง อ๋อ ยังไม่ลืมเขาใช่ไหม ลืมเขาบ่ลง แต่ว่าก็ไปกับผู้อื่น หน้าตาเสย ถ่ายลงคลิปอีก เออ บัดซบจริงๆ เลย
มันก็เรื่องของข้อย
นี่แหละ ใส่คำว่าอาจารย์ อาจารย์ศีลห้า อิหยังก็บ่ยัง เบิดจักร้อยมื้อไปเลี้ยงผู้สาว
200
กินชุดเดียวนะ มึงบ่เบื่อบ่กินเนื้อย่าง กินได้กินดีเนาะ
เฮ้ย บ่เบื่อ อยากพอดี
เฮ้ย
อยาก
กินแบบได้เล็มเนาะ มันจั่งแซ่บ กินคือชาบูมัน
กินเกือบบ่เบิดแหม อีพ่อ
มันบ่แซ่บแหม กินชาบูมันบ่แซ่บแหม มันหลายโพด
มันเอียเนาะ
มันบ่ได้ญาติกัน
เอามื้ออื่นเงินเจ้าก็เข้าตัวนี้ โอ้ย
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
แต่ข่อยยังได้เหรอ
ฮะ
แต่ข่อยยังได้เหรอ เจ้าอย่ามาตั๋วข่อย
ได้อยู่ไส
แหน่ มันมาส่งเหรอ
แต่เหิง
วานนี่
กูคือบ่ได้
บ่แม่นดอก แต่ข่อยยังได้แล้ว ไอ้หนุ่ม
เพิ่น กูบ่ได้เด้ กูเฮ็ดหลังมึงเนาะ กูบ่ดังเนาะ
บ่เสีย ข่อยบ่เสีย
คันมันต้องได้ยอดซับ 20,000 ซับ
แม่น
มันถึงสิได้รหัสพิน
บักหิ้งยังว่าได้ฮอด 20,000 ซับ มันได้หมื่น บ่ฮอดหมื่นซับ มันยังได้ เจ้าตั๋วข่อยบ่ได้ดอก
ผู้ใดบอก
ระดับอาจารย์
ระดับอาจารย์หยัง เอ้า เว้าเองเออเองเนาะ กูบ่ได้ตั๋วเลย กูตามน้ำไปซื่อเนาะ เออ
ก็ดีตั๋วเงินออกมื้ออื่นเนาะ แม่นบ่
ได้
หรือมันสิครบรอบไป
เป็นบ้าบ่
ไปรอบใหม่
กว่ามันสิอัปเดตมันเป็นเดือนพุ้นน่ะ
อัปเดตนี่ยังโดนไป
เอ้า กว่าเขาสิกรอกข้อมูล กว่ามันสิรับรู้หลายอย่าง นี่ไง แม่นบ่ล่ะ